กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของย่อโลกเศรษฐกิจครับผู้ชมครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็มาเปิดเผยว่าการส่งออกข้าวของประเทศไทยไปยังต่างประเทศนั้นมีการปรับตัวลงมาเหตุผลส่วนหนึ่งเป็นเพราะประเทศอินเดียมีการส่งออกเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ คุณพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านกล่าวนะครับบอกว่าสถิติการส่งออกข้าวของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีปริมาณอยู่ที่ เก้าล้านเก้าแสนตันตัวเลขนี้ยังคงเพิ่มขึ้นนะครับจากปีก่อนหน้าร้อยละสิบสามถือว่าเป็นปริมาณที่สูงที่สุดในรอบหกปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สร้างรายได้กว่า สองแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบหก ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบเจ็ดเนื่องจากว่าตลาดโลกนั้นมีความต้องการเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงสิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดการส่งออกข้าวของไทยนั้นอยู่ที่ สองล้านสี่แสนตันลดลงไปร้อยละ สิบเก้าจุดสามหนึ่งเนื่องจากว่าอินเดียนั้นกลับมาส่งออกข้าวขาวและสภาพอากาศก็เอื้อต่อการเพาะปลูกในหลายประเทศทำให้ผลผลิตนั้นเพิ่มสูงเพิ่มมากขึ้นในภาพรวมนะครับขณะที่ประเทศผู้นำเข้ามีแนวโน้มลดปริมาณการนำเข้าแต่ว่าก็ยังยืนยันว่าเป้าหมายของการส่งออกข้าวของไทยในปีนี้จะอยู่ที่ เจ็ดล้านห้าแสนตันครับ
มีข่าวดีนะครับเดือนเดือนมีนาเนี่ยการส่งออก ดีถึงดีมากๆแต่ไม่ไม่อยากไม่อยากบอกนะฮะแต่เขาให้เขาจะประกาศวันที่ยี่สิบสี่นะครับคือมกราเนี่ยเราขยาย สิบสามจุดหก เดือนกุมภาเนี่ยขยายตัว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เดือนมีนาเนี่ยก็จะขยายตัวค่อนข้างเยอะเลยอินเดียเข้ามาเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะรับผลกระทบเราก็พยายามที่จะส่งออกให้มากที่สุดเป้าหมาย เจ็ดจุดห้า ล้านตันปีที่แล้วเนี่ยขายได้เกือบสิบล้านตันนะแต่ปีนี้เนี่ยก็ต้องเรียนตรงๆว่าพอพอพอ อินเดียเข้ามาขายแข่งเนี่ยเราก็อาจจะต้องปรับเป้าลดลงเหลือ เจ็ดจุดห้า แต่การส่งออกทางด้านอื่นเนี่ยยังยังไปได้ดีมีนานะแต่ต้องเรียนตรงๆว่าเมษาพฤษภาเนี่ยอาจจะรับผลกระทบจากจากทำภาษีทำบ้างนะฮะอันนี้เรียนตรงๆแต่ว่ากุมภามกรากุมภามีนาเนี่ยค่อนข้างดีเลยดีถึงดีมากเรียนตรงๆนะฮะแล้วก็ถ้าไม่มีภาษีทำผมเชื่อว่าปีนี้การส่งออกของไทยเนี่ยจะเป็นพระเอกของการของเศรษฐกิจเลยผมเชื่ออย่างนั้นครับผม
ส่วนการเดินทางไปเจรจากับสหรัฐอเมริกานั้นขณะนี้ยังรอการตอบรับและกำหนดจากผู้แทนการค้าสหรัฐอเมริกาหรือว่า ยู เอส ที อาร์ โดยต้องดูนะครับว่าจะได้คิวเมื่อไหร่แต่ก็มั่นใจว่าการเจรจาแลกเปลี่ยนสินค้านำเข้าที่เตรียมไปจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีครับ สำหรับนโยบายทรัมป์ สองจุดศูนย์ คาดการณ์ว่าจะมีผลต่อการส่งออกในช่วงไตรมาสที่สองหลังจากที่ไตรมาสแรกส่งออกของไทยยังคงขยายตัวได้ดีโดยเดือนมกราคมขยายตัวได้ร้อยละ สิบสามจุดหก กุมภาพันธ์ขยายตัวได้ร้อยละ สิบสี่ เดือนมีนาคมกระทรวงพาณิชย์จะแถลงในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ครับแต่ยืนยันว่ายังขยายตัวได้เกินตัวเลขสองหลักแน่นอน ส่วนทางด้านของท่านนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยท่านก็กล่าวนะครับบอกว่าเรื่องสหรัฐอเมริกาผู้ส่งออกข้าวนั้นก็ไม่ได้กังวลครับเพียงแต่ว่าอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากไทยไปยังสหรัฐอเมริกาเท่านั้นแต่ก็มีประเด็นเรื่องของต้นทุนด้านขนส่งไปยังสหรัฐอเมริกาจากกรณีที่ทรัมป์ประกาศจะขึ้นภาษีสินค้าที่ขนส่งทางเรือที่สร้างในจีนด้วยนะครับซึ่งก็มีผลในช่วงเดือนตุลาคมนี้แล้วก็ตอนนี้ส่งผลกระทบไปทั่วโลกเพราะว่าจีนนั้นก็ถือว่าเป็นแหล่งต่อเรือขนส่งรายใหญ่ที่มีสัดส่วนมากถึงร้อยละแปดสิบเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีการบังคับใช้จริงก็จะมีต้นทุนขนส่งที่เพิ่มมากขึ้นอีกตันละหกเหรียญซึ่งตอนนี้ข้าวหอมมะลิไทยมีการส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาเก็บอยู่ที่ร้อยละสิบก็ยังขายในราคา หนึ่งพัน เหรียญซึ่งถ้าว่าภาษีนำเข้าเพิ่มขึ้นไปอีกราคาข้าวหอมมะลิของไทยก็จะแพงมากแข่งขันก็จะยากซึ่งทรัมป์ สองจุดศูนย์ การค้าและการส่งออกทั่วโลกก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีกมากเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายนั้นต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือทั้งภาครัฐและเอกชนนั่นเองครับ